ใครรอสเวตเตอร์ฮูดคุณพี่คะโปรโมชั่น 1,900 บาท โปรแบบยาวๆเลยค่ะคุณพี่ โอ้โห big logo มาเลยนี่ ใครที่กำลังหาสเวตเตอร์ราคาถูกๆนะคะพี่รุ่นนี้จัดได้เลยค่ะ ป้ายนกแก้วเกรด B นะคะ ใครยกกระสอบไปแล้วต้องเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะดาหล่อๆเลยค่ะคุณพี่นี่ ในกระสอบเขารวมทั้งชายรวมทั้งหญิงเลยนะโหพี่ดูลายค่ะ ลายเท่ๆลายหล่อๆแบบนี้เราก็แยกทำกำไรกันก่อนเลยนะโอ้โหพี่จ๋าไวกิ้งหล่อๆเลยนี่ลายแน่นๆสกินเดือดๆแบบนี้เลย รวมทั้งแบบซิปแล้วก็แบบสวมรวมกันในหนึ่งกระสอบเลยนะคะ รวมชายรวมหญิงคุ้มมากๆพี่ขาช่วงนี้ขายดีมากนะ ลงตลาดนัดออนไลน์ไลฟ์สดตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะคุณพี่ อย่าลืมที่สำคัญซักรีด clean ก่อนที่จะขายนะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด B พี่จ๋า clean นิดนึงก่อนขายนะคะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าค่ะ หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ นี่ปักมินิมอลแบบนี้เลยนี่บางลูกออกเยอะบางลูกออกน้อยหัวผ้าการันตีไม่ได้นะคะ ลูกนี้น่ารักมากคุณพี่นี่ ดิสนีย์ค่ะพี่ป้ายคอดิสนีย์สีสวยมากนะคะ เราต้องคัดต้องแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนขายด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะ นี่แชมป์ค่ะ ซานตาครูสหล่อๆอีกแล้วครับนี่ ใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์ได้นะคะ รุ่นเนี้ยเขาเป็นงานเกรด B นะคุณพี่ขยันซักขยันรีดนิดนึงนะคะ ต้นทุนไม่แพง ต้นทุนต่ำกำไรดีพี่จ๋าช่วงเนี้ยหนาวนานนะพี่หนาวจนถึงแบบเกือบปลายเดือนเลยอะ